อ่าครับผมกับสวัสดีครับ เพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะครับชาว YouTube นะครับอยู่กับผมช่องท็อปบี้รถไถซิ่งนะครับ อ่าเมื่อนี้พามาเบิง สูบหนองสะนะครับสูบน้ำใส่เขาหน้าปังนะครับนี่ อ่า นี่นะครับ มาเบิงปลาพร้อมนะครับพี่น้อง มาเบิงปลานะครับ นี่ครับเห็นบ่ครับเห็นบ่ ครับกำลังจะแห้งครับกำลังจะแห้งนะครับ อ่านะครับกำลังจะแห้งนะครับ ปลาคอครับปลาคอ นะครับ ปลาคอหลายนะครับปลาคอผลเบิ้งหัวนะครับ เห็นบ่ครับพี่น้อง นี่นะครับ นี่ครับตัวหนึ่งบักใหญ่เลยครับนี่ โอ้ใหญ่คัก อ่าครับถ่าชมตอนแห้งนะครับ ครับนี่ครับตัวหนึ่งครับ ขานลงไปแล้วครับ เดี๋ยวบอลอดครับบอลอด <laughs> ไปครับพี่น้องชมกันต่อครับ โอ้ หลุดซ้ำ <laughs> ใส่ใส่ โอ้ยเอาใส่ให้ยังงานี่เอาออกเอาออก โอ้ย
ตายจังวะ
อ๋อหลุดซ้ำ อ่ากำลังแห่งครับ
กำลังแข่งกำลังแข่งยังไม่รอดนี่
โอ้ยพี่พี่เอามาแน่นี่ นี่ครับเบิ่งเอาครับเบิ่งเอา
ปลาหน้าปลาหน้า ปลาหน้าปลาหน้าเลยมัน
เอาตัวนี้เลยบ่เผา
พูดน้ำจะใส่
เออเดี๋ยวเดี๋ยว
โอ้ยเอาไปไหม
อ่าครับ รอชมตอนต่อไปครับ นี่นะครับบรรยากาศครับทงไฮทงหน้า ลงน้องแล้วกับปิ้งกิน
เออวิ่งเลย
สดๆทางน้องเลยครับนี่
เบิ่งรถกี่ที
นี่
ปันไหนพอดี
ตัวบักใหญ่ๆเลยครับ น้ำยังว่าท่านในแห้งครับ เดี๋ยวถ้าเบิ้งอีกจะข้าวครับผม
นกผีเสือง
ชมบรรยากาศครับชมบรรยากาศน้ำกำลังจะแห้งครับผม อ่ามาลุ้นกันครับ ว่าสิได้จักโล
โอ้ปลาดุกไง
โอ้น่ะบ่ โอ้ปลาดุกไงครับปลาดุกไง เห็น
เปิ้ลเหลือตัวเดียวอีนี่
เห็นบ่ครับเห็นบ่ อ่าครับมาชมบรรยากาศครับ โม แม่นแล้วแม่นแล้วแม่นแล้ว ครับโอ้ปลาตะเพียนไง ครับเอาเอาเบิ้งครับพี่น้องครับ แหม มามาสิรับนี่
เออเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวมีมันเดี๋ยวมีมันจับมาเดี๋ยว
<laughs> มามา เดี๋ยว
เออเดี๋ยว
เอามาหนีได้ป่ะนี่
นี่ไปหมด
มามาครับมาโอ้ ระวังนี่ตะกาแตกดิ
เอาบิ๊กเอา
แตกแตกแล้วแตกแล้วโอ้เดี๋ยวเดี๋ยว มามาขึ้นมาซอยกัน
บิ๊กตัวลากเราจะมาทางเลย
เอ้ยพุ่นน่ะเบิ่งเอาโลด นี่แหละครับผลงาน
วิดีโอคอโลดวิดีโอคอ
ปาดโถ
อันนี้บอกอาบุ
เฮ้ยอย่าว่าเด้อเอียดทั้งทั้งไตพร้อมเด้อเบิ่งทั้งไต เออหนวดเนี่ยอยากมาเนี่ย บ้านหนวดยังบ่
นี่แหละครับนี่ละเบิ่งเอาโลด อันนี้อ่างปลาคอครับนี่อ่างปลาคอนี่ อันนี้ก็อันนี้ก็แม่นบ่มิอุ้ย
แม่น
อ่าโทษปลาคอ
สามอ่างนั่นอ่างนั่นพ่อ
นี่ครับปลาคอปลาคอครับนี่ โอ้ นี่นะครับ นี่ครับที่เด็ดอยู่นี่ครับผม
นี่นี่มาไทยนี่นี่ฮะ
เต็มกะละมังอันเนี้ย
นี่ฮะ นี่
นี่
เอาไปเอาปลาก่อนมีกระมังนี่ก็ได้นี่
นี่ครับ
เออถ้าออก
อันนี้ปลาน้อยครับปลาน้อยปลาน้อยครับ
มา
ปลาน้อยปลาน้อยครับปลาน้อย
คนตั้งแต่เบิ่งหาคุณคนบักหลายเลยโค่นปลาน่ะ
นี่ครับนี่ครับนี่ครับ ข้าวเบิ่งตัว ครัวชำแหละแล้วครับ เรียบร้อย ครับเต็มถังนะครับ เต็มถังอันเนี้ย เอาครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะครับ ครับ